สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเปิดดวงเฮงเฮง
เปิดดวงเฮงเฮ งคุณผู้ชมต้องเฮงเฮงอย่างนี้นะฮะไม่งั้นยังไม่เฮงพอยังไม่เฮงพอ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ทีหลังหนูแก้ผ้าจัดรายการเลยไหมอาจารย์ค่ะจะได้ดูเฮงๆวันนี้
<laughs> มันจะเฮงเกินไปหน่อยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ รายการเปิดดวงเฮงๆนะคะ ทุกวันอังคารนะคะ ก็รับหน้าที่โดยอาจารย์รุ่งรัชกรนั่นเอง
ถูกต้องผมจารุชกรครับคุณผู้ชมครับมาแล้วคร
ใช่แล้วค่ะเชิดสิงโตกัน
ั บแหมมันดูเฮฮากันไปเกินไปนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วนะคะ ก็ใส่เสื้อสีชมพูมาสดใสมากอาจารย์รุ่ง
<laughs> แน่นอนชมพูนะฮะคุณผู้ชมครับชมพูแล้วก็แจ็คเก็ตนะฮะแน่เป็นลักษณะ
ใช่แล้วค่ะ รอเราเอาการขนาดไหนก็สามารถส่ง
สูทดำฮะ
SMS มาบอกกันได้นะคะง่ายๆพิมพ์ TC เว้นวรรคนะคะตามด้วย
ใช่ <coughs> เดี๋ยว เสื้อยับเสื้อยับ
ข้อความของคุณส่งมาที่ 4649000 นะคะ ครั้ง 3 บาทเท่านั้น
ครับผม
หรือสำหรับใครที่ไม่อยากจะชมอาจารย์รุ่งว่าหล่อเหลาเอาการขนาดไหนก็สามารถวันเดือนปีเกิดของคุณรวมถึงเรื่องที่คุณอยากจะถามเนี่ยส่งกันมาได้
มาเลย
ครั้งละ3บาทเท่านั้นนะคะ อาจารย์รุ่งก็จะดูดวงให้สดๆกันแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องนะฮะก็สามารถที่จะได้ทั้งสิ้นนะฮะยังจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับเราก็อยากจะให้โทรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการโทรศัพท์เนี่ยจะได้คุยกันดีหน่อยนะฮะ
นะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าอยากจะพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะคะ ก็หมายเลข 026893673 ค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ 026893673 ค่ะก็
ครับผม
สามารถโทรมาพูดคุยกันได้
ถูกต้องฮะวันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวมาคุยกันได้หลายเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วๆไปนะฮะแล้วก็เรื่องนะฮะอย่างน้องเอ็มถนัดเรื่องของวงการบันเทิง
นะคะ ค่ะ ใช่แล้ว
ก็คุยได้เพราะว่าผมเองก็ถนัดวงการบันเทิงเหมือนกัน
ก็ใช่สิหน้าอย่างหน้าอาจารย์ก็เป็นณเดชน์หนูก็เป็นยาย่า
เออ มันจริงหรือเปล่า
ใช่
โอ้โหผมเยอะ
จริงๆหนูไม่เคยโกหกอาจารย์แม้แต่ครั้งเดียวเลยอาจารย์หน้าตาเนี่ยเหมือนณเดชน์จริงๆค่ะ
ณเดชน์คูกิมิยะ
ใช่แล้วค่ะ
เหรอ
<laughs> ส่วนหนูก็ยาย่า
โอ้โหยาย่านี่ยา
นะคะ ยาย่าหรือยายายก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ละแต่ว่ายังไงก็ตามเราสองคนนะคุณผู้ชมครับพยายามมองให้ได้นะฮะว่าเป็นยาย่ากับณเดชน์นะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะถ้าไม่อยากมองหน้าพวกเรานะคะก็หาสกอตเทปนะคะมาปะหน้าจอไว้แล้วก็ฟังแต่เสียงอย่างเดียวก็ได้
ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
นะคะเพราะว่าวันนี้มีสาระเกี่ยวกับเรื่องของดวงมาฝากกันแน่นอน
หนึ่ง
อาจารย์คะเบรกแรกเราจะเมาเรื่องราวเกี่ยวกับใครดีอาจารย์
ก็แล้วแต่นะฮะน้องเอมอยากจะให้ผมเมาส์เรื่องอะไรได้ทั้งสิ้นนะฮะเอาเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก่อนเรื่องร้ายทั้งคู่เลยนะ
ดูจา กอายุของอาจารย์แล้วน่าจะเริ่มที่อดีตนางเอกสาวดีกว่า
<laughs> ทำไมฮะ นี่จะแสดงว่าผมอายุเยอะใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอ้ ตายแล้วไม่ถึงขนาดนั้น
นะคะเรื่องราว ค่ะเรื่องราวของคุณภาวนาชนะจิตนะคะหรือว่าที่ได้รับฉายาว่าไข่มุกแห่งเอเชียนั่นเอง
อ๋อคุณหญิงนะฮะ ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเธอเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นนางเอกนะสมัยก่อนเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็เป็นนางเอกหน้าโทนแนวญี่ปุ่นหน้าโทนแนวจีนอะไรประมาณนี้นะครับก็คนจีนคนญี่ปุ่นชอบมากก็เลยเอาไปเล่นหนังที่ต่างประเทศนะครับก็รู้สึกจะเป็นหนังจีนหรือหนังอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ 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 ใช่มีเล่นหนังจีนด้วยค่ะ
นะฮะเพราะว่าหน้าตาเธอ
นะคะรบกวนอาจารย์ขึ้นภาพให้ดูนิดนึงได้ไหมเพราะว่า
ไม่มี
หลายๆคนเขาอาจจะ
ไม่มี
ไม่มีอะ
ไม่ได้
ทุกทีอาจารย์จะมีรูปวงรูปภาพไปด้วย
ปะโทได้ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
นะคะอาจารย์จัดการให้อันนี้คือเป็นหมอดูสมัยใหม่มากนะคะเทคโนโลยีอาจารย์นี่โอ้โหเต็มที่
แต่ว่าคุยไปก่อนคุยไปก่อน ไม่แต่
ค่ะ
<laughs> มันควร จะออกมาแบบนี้มากกว่าไม่ใช่เหรอ
อืม
เราก็งงๆอยู่นะฮะอ้าวก็คือว่ามันมีแต่รูปสุโขทัยยังหนักนะฮะประมาณว่าน้ำยังท่วมสุโขทัยอยู่ไม่ไหวแล้วมั้งอย่างนั้นนะ
ค่ะ น้ำก็ท่วมเหมือนกัน นะคะโดยคุณภาวนาชนะจิตเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่า
<laughs> ครับผม เป็นไงฮะ
เป็นนางเอก จอเงินนั่นเองคือมีผลงานภาพยนตร์มาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า200เรื่องพระเอกคู่บุญของเธอก็คือคุณ
ใช่ ยอดชาย
อายอดชาย
สมัยก่อนยอดชายต้องภาวนานะฮะเอาไปไหนแล้วไม่รู้หาไม่เจอ
ค่ะ มีมิตรชัยบัญชาด้วยก็ได้เล่นด้วยกันหลายเรื่อง
มิตรชัยบัญชาเนี่ยยัง
อากรุงศรีวิไล
โอ้ไม่ถึงคืองี้คุณผู้ชมครับลักษณะของสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีมิตรชัยบัญชากับเพชรราชาวราชนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็สมบัติอรัญญานะส่วนคุณภาวนาเนี่ยก็จะเป็นนางเอกแบบว่าคือยังไม่ใช่คู่ขวัญแต่สามารถแจมได้
อืม ค่ะ อ่า
แต่ถ้าคู่ขวัญนี่ของคุณภาวนาต้องคุณยอดชายเมฆสุวรรณ
ค่ะ
นะฮะยอดชายเมฆสุวรรณนะฮะ
นี่แล้วก็บอกว่าอายุไม่มากเท่าไหร่
ซึ่งก็ แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็บอกว่าอายุไม่มากเท่าไหร่แต่รู้ลึกรู้ดีเหลือเกินอาจารย์
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเอานี่คือหารูปไม่เจอเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ อืม
มีแต่รูปคุณกิฟซ่านะฮะแล้วก็รูปของน้ำท่วมนะฮะอย่าเพิ่งเอาเลยนะ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับเขาบอกว่ามีลักษณะของ คือเสียชีวิตถูกไหมฮะพอเสียชีวิต่ปั๊บนี่นะครับคุณผู้ชมครับพอเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นมา
อ่าใช ค่ะ
มีนู่นมีนี่ไหมมีอะไรต่างๆนานาไหมเกิดอะไรขึ้นยังไงหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่เขาจะต้องสืบสวนสอบสวนต่อไปแต่ถ้าในทางดวงชะตาเนี่ยเขาบอกว่า คุณภาวนาเนี่ยนะฮะมีการแจ้งความกันนะครับในข่าวเขาบอกชัดเจนนะครับว่ามีการแจ้งความกันในคืนวันที่10กันยายนนะครับ
ค่ะ อืม
ช่วงประมาณตี 3 นะฮะทีนี้ไอ้ตี
ค่ะ
3ในเวลาวันที่10กันยายนในเวลาตี 3เนี่ยในดวงยามหรือว่าดวงการรัชตาเนี่ยเขาบอกว่า ดวงมาตกพุธดาวพุธก็คือเรื่องของการสื่อสารนะครับการแจ้งความคือการสื่อสารนั่นแหละแต่ตกฐานราหูก็คือมีการแจ้งความว่าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเนี่ย พุธราหูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับความหลอกลวง
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นสมมติว่าผมบอกว่าเนี่ยนะน้องเอ็มสวยมากน่ารักมากแต่ผมมาในฟอร์มพุธราหูเนี่ย
ค่ะ
น้องเอ็มต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะอันนี้แปลว่าพูดไม่จริงแหละ
อ๋อ
ความจริงน้องเอ็มเนี่ยสวยมากนะฮะผมบอกว่าสวยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อย่าเน้นค่ะอาจารย์ <laughs> เริ่มจะไม่ดีละ
<laughs> คือถ้าเจอพุธราหูปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าไม่จริง
ค่ะ
คือการแจ้งความการพูดคุยว่าเนี่ยมีการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ก็ไม่จริงประมาณนั้นไม่จริงอันนี้คือว่าไปตามยาม
อืม ค่ะว่าไปตามดวง
ตามดวงตามยามนะครับแต่ข้อเท็จจริงเป็นประการใดอย่างไรเนี่ยเผอิญเราไม่ใช่ตำรวจเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วตำรวจยังไม่ได้ถามเราถ้าถามเราเราก็จะตอบแต่ว่าถ้าพูดกันอย่างนี้เนี่ยมันไม่ดีมันไม่อยากจะพูดแต่ว่าถามว่ารู้ไหมรู้ฮะว่าเกิดอะไรที่เขาสงสัยกันอะไรต่างๆกันมีมูลมีเหตุประการใดอย่างไรก็ต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
ก็น่าสนใจนะอะไรประมาณนี้เราคู่พุยมากไม่ได้
อืม ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจต่อไปแล้วกันว่าเขาจะมีการชันสูตรพลิกศพกันอะไรยังไงกันบ้าง
ตำรวจเขาดีกว่านะครับ ใช่แล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็คงจะแพนสูตรพิสูจน์แต่ว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
ตอนที่เสียชีวิตนะฮะในดวงเขาบอกว่าตอนที่คุณภาวนาเสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิต
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเสียอยู่คนเดียว
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่ในดวงเขาบอกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
มีลักษณะเพศตรงข้ามรูปร่างค่อนข้าง ไม่อ้วนอ่ะไม่อ้วนนะฮะสันทัดนะผิวดำแดงอยู่ด้วยเขาบอกงั้น
อืมค่ะ
แต่ไม่รู้ยังไงนะอาจจะแบบว่าเดินเดินผ่านมาอะไรอ้าวจมน้ำแล้วอะไรประมาณนี้อย่างนั้นก็ได้เราก็ไม่รู้
อา เชื่อว่าเป็นคดีใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะทำงานได้ว่องไวอยู่เหมือนกัน
ก็คงจะต้องมีการ แล้วข้อสำคัญคือการเสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตในช่วงประมาณตีสามหรือว่าก่อนหน้าตีสามแต่เสียชีวิตช่วงค่ำๆนะครับอันนี้คือในดวงเขาบอกอย่างนั้นนะ
ค่ะ อืม
และเสียชีวิตแล้วในช่วงเวลาถัดมาคือก่อนเวลาเสียชีวิตนั้นอยู่ประมาณก่อน3 ทุ่มสักเล็กน้อย
ค่ะ
เพราะช่วง3 ทุ่มก็จะมีในดวงเขาก็บอกมีการ อะไรสักอย่างนึงซึ่งเป็นเรื่องของการกระทำที่เป็นเรื่องลับๆอะไรเงี้ยเขาบอกตามดวงนะฮะซึ่งเราพูดมากไม่ได้เอาเงี้ยเอาประมาณนี้เอาว่าไปตามกฎกันละกันตามเกณฑ์กันละกันนะฮะ
อืม ค่ะ
นะอ่ะ
หนูก็ได้แอบไปอ่านในวิกิพีเดียมาเหมือนกันเกี่ยวกับประวัติของเขานะคะ
เราก็ วิกิเหรอ โอ้เป็นไงมั่งคุณภาวนาเป็นไงเกิดเมื่อไหร่อ่ะดูหน่อยนี้เกิดเมื่อไหร่
ก็คือเริ่มเข้าวงการเนี่ยคือตอนอายุ 13 ปีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ด้วยความที่ว่าหน้าเด็กใสบ้องแบ๊วตลอดเวลาบทที่ได้รับส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็น
ใช่
innocent เด็กๆนิดนึงนะคะจนพอมาถึงอายุ40 ปีเนี่ยก็ขออำลาวงการบันเทิงเพราะว่าอยากจะให้แฟนๆเนี่ยจดจำใบหน้าอันเด็กๆของเธอไว้
ใช่แล้วนะฮะก็น่าเสียดายนะฮะแล้วข้อสำคัญก็คือคุณผู้ชมครับในดวงของคุณภาวนาชนะจิตนั้นนะครับเขาบอกว่า
นะคะก็ น่าค่ะ ค่ะ
ลักษณะของ คุณภาวนาชนะจิตในช่วงอายุ69 70 69นะ 1เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง1
ค่ะ
7 1 7 7 2 4 3 7 4 8 7 5 3 5 7 6 4 2 7 4 9 7 8 5 6 7 9 6 3 70 70นี่นะฮะก็
ค่ะ
ในดวงที่ก่อนที่อายุ70คือ69ปีนี้ยังไม่ถึงนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะฮะประมาณนั้นอันนี้เขาว่ากันไปตามนี้นะฮะ
อื ม
แล้วก็เป็นเหตุให้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือการอะไรต่างๆสักอย่างหนึ่งนะซึ่งเราก็พูดไม่ได้นะพูดมากไม่ได้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องราวของทรัพย์สมบัติหรือเปล่าที่เขาตีมูลค่าบอกว่า100 กว่าล้านนะอาจารย์นะ
โอ้ย100 กว่าล้านเยอะไปเยอะไปเยอะไป
เออเอาเยอะเกินไปอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะถึง
ไม่ถึงหรอกแต่รู้อย่างหนึ่งว่าก็มีเหตุเกี่ยวข้องกับนี่แหละครับเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนั่นแหละครับแต่ว่าไม่รู้ใครนะฮะเราก็บอกไม่ได้
ค่ะ อ๋อ โอเคนะคะวันนี้รู้สึกว่าข้อความของอาจารย์นี่จะเลื่อนขึ้นไวมากแสดงว่าเรต่ติ้งดีหลายๆคนคิดถึง
ใช แล้วเดี๋ยวประทานโทษท่านมุ้ยนี่มาเกี่ยวอะไรฮะเนี่ย
น่าจะคนละท่านนะคะ
ท่านมุ้ยเนี่ยเกี่ยวอะไร
น่าจะคนละท่าน
ไม่ใช่นะฮะ
อาจจะเป็นยายมุ้ยอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงแต่ว่าให้ดูแบบว่าดูดีนิดนึงก็เลยกลายเป็นท่านมุ้ย
อะไรประมาณนี้นะฮะ นั่นแหละนะฮะ
นะคะก็เดี๋ยวเราต้องพักเบรกกันแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะทีมงานเห็นทีมงานเขาส่งซิกมาให้พักเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะมาเมาส์มอยกันต่อเกี่ยวกับสาวเซ็กซี่ท่านหนึ่ง
พักเบรกแล้วเหรอ อะไรเงี้ยพักเบรกได้พักเบรกได้ มาคุย เมาส์มอย ฝันใจผม
นะขวัญใจจริงหรือเปล่า
ฝันใจเลย
ไม่ได้แอบเป็นกิ๊กเป็นกั๊กกันนะอาจารย์
ไม่ใช่โอ๊ยกิ๊กไม่ได้แต่คนนี้ชอบมากเพราะว่าเป็นคนน่ารักนะฮะเดี๋ยวคอยฟัง
นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันละกันว่าสาวท่านนั้นจะเป็นใครช่วงนี้พักเบรกกันแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ